คู่นี้ดึงไปเป็นคู่เอกเลยก็ได้ หรือรองคู่เอกก็ได้ บารานอฟกับเคลาส คนไม่ค่อยวิเคราะห์คู่นี้ เพราะว่ามองว่าคงเป็นมวยทั่วๆไป หารู้ไหมว่านี่คือโคตรสุดยอดทั้งคู่ ผมกล้าท้าอย่างนี้ ไปเอายอดมวยมาเลย แล้วมาสู้กับ2คนนี้ดู แล้วคุณจะเห็นว่า2คนนี้อยู่ในระดับไหน โคตรเก่ง มันใกล้หมดแล้วเนี่ยผมใช้ชอบตรงมันให้มาเยอะมากเลย มันให้ปริมาณเยอะ แล้วราคามันก็ไม่ได้แรงอะไรด้วย อยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว บารานอฟ ผมไม่ได้ประทับใจเขาเวลาเขาสู้นวมใหญ่ แต่ผมรู้สึกเขาน่ากลัวเวลาเขาใส่นวมเล็ก หมัดเขาเกรี้ยวกราดและสไตล์เขาเปลี่ยนไป ทันทีที่ใส่นวมเล็ก ส่วนเคลาสเรายังไม่เคยเห็นเขาใส่นวมเล็ก น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่เขาสู้นวมเล็ก แต่ตอนเขาสู้นวมใหญ่ในรายการเก่าของเขาอ่ะ คนคนนี้ฝีมือสุดยอด ถ้าเราดูเขาต่อยนะ เราจะได้ความรู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ คนนี้แบบ ผมอึ้งมาก ไม่รู้จะใช้คำไหนนอกจากคำว่าสุดยอด ขอฟันธงเล่นๆนะ ย้ำว่าเล่นๆนะ อย่าจริงจังนะ เพราะว่า หมัดเกรี้ยวกราดทั้งคู่ เคลัสแก้ทางหมัดโคตรเก่ง บารานอฟหมัดไวมากออกเป็นชุดไล่จี้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ 70-30 หรือ 40-60 มันไม่ได้แบบห่างอะไรอย่างนั้น มันแทบจะ 50-50 อะหรือ 51-49 อะ แต่ถามว่าผมรู้สึกว่าใครเก่งกว่า ระหว่างบารานอฟกับเคลัส เคลัสเก่งกว่า และมีโอกาสชนะมากกว่า ย้ำอีกทีนะ ดูเป็นกีฬา ดูเพื่อความบันเทิงแล้วเราจะได้กลับมาเม้าท์มอย พูดคุยกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว เราไปคุยในนั้นก่อน แล้วก็ฟันธงกันในนั้นก่อนใครยังไม่สมัครติดตามช่องผมก็หน้าโปรไฟล์นะ